ศีลธรรมไม่กลับมาโลกาจะวินาศ โลกาก็คือใจคนก็คือมนุษย์คือคนนี่แหละโลกก็คือคนนี่สังคมก็คือคนเนาะ เพราะฉะนั้น ศีลถึงเป็นตัววัดในความดีความประพฤติดีความไม่เบียดเบียนเนาะ เพราะฉะนั้น บุคคลใดที่เห็นคุณค่าของศีลเนาะ บุคคลนั้นคือเห็นคุณค่าของตัวเองของใจตัวเองเนาะ ผู้มีศีลย่อมอาจหาญเนาะเรียกว่าอาจหาญนะ เพราะฉะนั้น คนโกหกจะไม่ทำชั่วเป็นไม่มีเนาะนี่คนไม่มีศีล จะให้ความเคารพนับถือในตัวเราเองมันเป็นไปไม่ได้เนาะ เพราะฉะนั้น สีเลนะสุขติงยันติศีลนำไปสู่ความสุขสงบแห่งใจเนาะนี่ เนาะ สีเลนะโภคสัมปทาเนาะศีลนำไปสู่โภคทรัพย์ เนาะ สีเลนะนิพุติงยันติตัสมาสีลังวิโสทะเยศีลนำไปสู่นิพพานเนาะนี่ <coughs> นะ ศีลนำไปสู่ความสุข คนมีศีลย่อมนอนหลับย่อมสงบเนาะ ย่อมไม่กลัวเห็นไหมเพราะคนมีศีลศีลจะคุ้มครองคนที่มีศีลนะเพราะเราเอาศีลศีลก็จะคุ้มครองเห็นไหม ถ้าคนมีศีลเนี่ยเห็นไหมจะไม่โกหกพกลม ก็จะไม่กลัวไม่กลัวเขารู้นะไม่กลัวเขารู้นะ เห็นไหม เพราะฉะนั้น คนมีศีลย่อมมีความสุขเนาะ คนมีศีลนะนำไปสู่โภคทรัพย์ต่างๆเนาะ <coughs> คือ คนมีศีลแล้วย่อมมีความเคารพนับถือต้องสร้างความเชื่อมั่นมั่นคงในจิตในใจ เห็นไหมใครก็อยากคบค้าสมาคมใครก็อยากเข้าหาเรียกว่าหอมศีลหอมธรรม เนาะ นะ เห็นไหม ก็นำไปสู่ โภคทรัพย์ได้ เรียกว่าหอมศีลนี่หอมหวนทวนลมนะ ศีลนำไปสู่นิพพานเห็นไหม เพราะศีลเนี่ยผู้มีศีลย่อมอาจหารย่อมเห็นความไม่เบียดเบียนตนและผู้อื่นเนาะเห็นไหมย่อมทำความสงบให้เกิดขึ้นทำศีลเห็นไหมศีลสมาธิปัญญาเห็นไหมศีลต้องนำหน้าอยู่แล้วเห็นไหม เพราะฉะนั้น ศีลสมาธิปัญญาเนี่ยไตรสิกขาพระพุทธเจ้าสอนเรื่องนี้เนาะ ไม่ได้สอนมาหารายได้เข้าวัด นี่เห็นไหม ไม่ได้สอนมาหาให้คนเคารพนับถือหรอกนะ ไม่ได้สอนมาทำวัตถุมงคลหรอกเนาะต้องกลับไปทบทวนดูใหม่เนาะ ใช่ไหม <coughs> เพราะฉะนั้น ลาภสักการะหรือทรัพย์สินเงินทองล้วนเกิดจากกรรมที่เราสร้าง ความร่ำรวยยากดีมีจนนะ ย่อม เกิดจากกรรมที่เราสร้างไว้ผลไว้จริงไหมเมื่อทรัพย์ของเรามีมากเห็นไหมผู้มีศีลก็ย่อมมีเมตตาย่อมให้ทานแจกจ่ายไป อนุเคราะห์โลกเนาะเห็นไหม เพราะงั้นมีเงินมากเท่าไหร่ก็ยิ่งดีถ้ามีศีลเนี่ยเนาะเห็นไหม มีทรัพย์มากเท่าไหร่ทรัพย์นั้นก็จะเป็นประโยชน์ต่อคนต่อตนเอง ถ้าคนไม่มีศีลนะ คนไม่มีศีล บุคคลที่ทุศีล ถึงจะมีทรัพย์มากก็จะนำทรัพย์นั้นไปทำลายตัวเองและคนอื่นเห็นไหม ศีลซึ่งเป็นตัวกำหนดเหมือนกันเห็นไหม เห็นไหม เพราะฉะนั้นมันขึ้นอยู่กับศีลนี่แหละศีลสมาธิปัญญาเห็นไหมศีลซึ่งเป็นขั้นต้นที่ต้องมีเนาะเพราะฉะนั้น ทุกๆคนนะ ถ้าผู้ใฝ่ธรรมใฝ่ศาสนาจริงๆใฝ่พ้นทุกข์จริงๆต้องมีศีลเป็นตัววัดใจตัวเองนี่แหละไม่ได้วัดใจคนอื่นเนาะ เพราะฉะนั้นขอให้ พวกเรา นำเอาศีลเอาธรรมนี่แหละมาเป็นเครื่องอยู่เป็นเครื่องที่ชโลมชำระล้างความ สกปรกโสมมออกจากจิตใจให้ได้เนาะ เพราะฉะนั้น ใครจะไปยังไงอะไรยังไงอย่างเงี้ยเรื่องของเขาเนาะเราจะเดินทางมุ่งไปสู่หนทางแห่งทางดับทุกข์พ้นทุกข์ให้ได้เนาะ เวลาเรายิ่งน้อยลงน้อยลงเนาะ เนาะ โลกมันก็วุ่นวายของมันอยู่อย่างนี้นะ แต่บุคคลยังไม่เห็นโทษเห็นภัยก็จะไปว่าอะไรก็ตามสบายเนาะ แต่เรามาบวชมาปฏิบัติเพื่อจะออกจากโลกออกจากทุกข์ออกจากอารมณ์จริงไหม ไม่ใช่ไปโทษนั้นโทษนี้คนตาบอดก็จะไปโทษว่า ถ้าเราตาดีเราคงจะมีความสุข คนหูหนวกถ้าเราได้ยินเสียงก็จะมีความสุขคนแขนขาดก็ถ้าเรามีแขนคงจะดีอย่างเงี้ยมีความสุขคนขาขาดเนี่ยเราบอกโอ้ถ้าเรามีขาเนี่ยเดินได้จะมีความสุขตอนนี้เรามีครบ32ไม่ได้เป็นคนพิกลพิการเรามีความสุขเรามีความเพียรกันหรือยัง เนาะ เพราะฉะนั้น จงทำหมั่นทำความดีทำความเพียรเนาะ นำเอาศีลเข้ามาเนาะ ไม่ใช่แสวงหาอย่างอื่นเนาะ ให้เขาหาไปเถอะทางโลกอะเนาะขนขวายทรัพย์สมบัติมหาศาล เราจะหาศีลหาธรรมเนาะ เพราะฉะนั้น ตั้งอกตั้งใจเด้อเนาะ หลวงตาเชื่อมั่นในคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์เชื่อมั่นในความดีความงามของจิตหลายๆดวงที่มาบวชมาปฏิบัติที่วัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์เนาะ คนดีจริงๆเนี่ยไม่ใช่ว่าคนไม่เคยทำผิดแต่คนจะประพฤติแก้ไขตัวเองนั่นเรียกว่า คนดีผิดเป็นครูนะ ผิดบ่อยๆอย่างกูก็เป็นอธิการบดีไม่ใช่อย่างนั้นเนาะ ถ้าผิดแล้วไม่แก้ไขแล้วไม่ใช่ผิดเป็นครูจริงไหม เพราะฉะนั้นเนาะ มันไม่มีอะไรหรอกเรื่องของโลกโลกมันก็เป็นอย่างนี้นะ มอมเมาตัวเองหลงเพลิดเพลินนะนี่ เนาะ จงพากันสงบ จากกิเลสตัณหาต่างหากที่ความสงบที่แท้จริงความสุขที่แท้จริง สุขใดเสมอความสงบเป็นไม่มีเห็นไหม จงนำเอาพระธรรมพระธรรมพระธรรมก็คือคำสอน ของพระพุทธเจ้าของพวกเรา มาทำให้ตัวเองสว่างไสวด้วยสติปัญญา ไม่ได้หลงงมงาย มารอใครมาช่วยมาดลบันดาลไอ้ผีสางเทวดามาดลบันดาลนี่เขาเรียกว่าไม่ใช่ศาสนาพุทธเป็นศาสนาผีศาสนาอย่างอื่นไปศาสนาพุทธนี่ต้องมีสติต้องมีปัญญานะความเชื่อความศรัทธาอย่างเดียวไม่ได้ต้องประกอบด้วยสติปัญญานะเพราะฉะนั้น ศาสนาพุทธจึงเป็นศาสนาแห่งปัญญาแสงสว่างเสมอด้วยปัญญาเป็นไม่มีนี่พระพุทธเจ้าบอกอย่างนี้ เราจะมานั่งปลูกเสกตัวเองไม่ใช่ไปปลูกเสกปูนหินปูนทรายเนาะ ปลูกเสกตัวเองเนี่ยโดยนำเอาอานาปานสตินี่แหละมาเป็นเครื่องมือปลูกเสกเนาะ เอาลมหายใจเนี่ยเนาะนี่เราจะนั่งปกตัวเองนะเปิดตาในตัวเองนะคือตัวสติตัวปัญญานะให้เห็นแจ้งในทุกข์เห็นแจ้งในความ ไม่ดีไม่งามเห็นแจ้งในอารมณ์ทั้งมวลปวงเนาะให้เห็นแจ้งในปฏิจจสมุปบาทนั่นแหละเป็นการตัดกระแสแห่งการเกิดโดยถาวรเนาะ <coughs> มีอะไรไหมน็อต
ครับขอโอกาสหลวงตาคำถามจากไลฟ์สดครับคุณวันนะ ขอ กราบนมัสการหลวงตาครับขอโอกาสถามว่าคำว่าปัจจตังรู้ได้เฉพาะตนนั้นรู้แบบไหนรู้อย่างไรครับขอหลวงตาช่วยแก้ไขด้วยครับ
โอ้ก็รู้สึกตัวนี่แหละเนาะ ตอนนี้ถ้าคนรู้สึกตัวมันก็จะไม่หลงตัวไง เหมือนคนเนี่ยเห็นความผิดของตัวเองตำหนิตัวเองมันก็จะแก้ไขตัวเอง นะนั่นแหละเรียกว่าปัจจตังรู้เฉพาะตนรู้จิตใจตนเนาะ ไม่ใช่ไปรู้คนอื่นเนาะ ถ้าไปรู้แต่ข้างนอกไปรู้คนอื่นเนาะก็จะไม่รู้ตัวตนก็จะสร้างอัตตา เห็นไหมสร้างอัตตาสร้างกิเลสสร้างตัวตนนะเป็นอีโก้ หลงตัวเองนั่นแหละนะนี่ พวกนี้ก็จะไม่เป็นปัจจตังแล้วไม่รู้สึกตัวแล้ว เห็นไหม ตัวสติตัวรู้สึกตัวสัมปชัญญะนี่แหละเรียกว่าถ้าเราดูไปเรื่อยๆมีความรู้สึกตัวมุ่งมั่นกันไปเรื่อยๆเราก็จะเห็น เวทนาทุกข์ก็เห็นสุขก็เห็นนี่ ฮะ เห็นความคิดอะไรก็เห็นคิดดีก็เห็นคิดไม่ดีก็เห็นเห็นไหม ทุกอย่างจบที่ใจมันเกิดที่ใจต้องดับที่ใจเห็นไหมดับที่มันเกิด เหตุมันเกิดอยู่ตรงไหนต้องดับที่นั่นเนาะนี่เรียกว่าเป็นปัจจัตตังเห็นเฉพาะตนเนาะ ขอสาธุการด้วยธรรมเนาะ
ขอโอกาสหลวงตาครับจากคุณทุก ย้อนความคิดครับขอถามอนุญาตเรียนถามว่าขายเหล้าขายเบียร์ตามงานบุญเป็นบาปไหมเจ้าคะ
ขายก็ไม่เป็นไรหรอกถ้าอย่าไปกินให้มันเมา <laughs> จริงไหม ดูดีๆนะคนขายเนี่ยก็ไม่ได้สร้างเหตุที่จะไปกินนะ เหมือนหลวงตาบอก มึงจะซื้อเหล้ามา10 ขวดเนี่ยถ้ามึงไม่เปิดกินมันก็ไม่เมาหรอก จริงไหม เพราะเหตุมันยังไม่สิ้นสุด ถ้ามึงกินให้มันเสียสติสัมปชัญญะเขาเรียกมัชชะมึนเมาเนี่ยอะ จริงไหม เหล้าตั้งอยู่เนี่ยถ้ามึงไม่ยกเข้าปากเนี่ย มึงจะเมาไหมล่ะ จริงไหม อย่าไปโทษสิ่งโน้นสิ่งนี้อย่าไปสงสัยสิ่งพวกนี้อยู่เลยเนาะสงสัยตัวเราเองเราจะไม่กินอย่างเงี้ย จริงไหม เพราะมันเป็นอบายมุขเป็นความเสื่อมของสติของปัญญาไงกินเหล้าเนี่ยจริงไหมล่ะ เพราะฉะนั้นเรามาฝึกสตินะธรรมะต้องอาศัยสตินะจริงไหมล่ะเมื่อเราไปทำลายสติกันนะขับรถมันยังไปชนโน่นชนนี่เลยเพราะขาดสติเพราะคำว่าสุราเมรยมัชชะมัชชะแปลว่ามึนเมาขาดสตินั่นเองเนาะ <coughs> ส่วนคนขายเหล้าขายเบียร์เขาไม่กินมันอย่าเป็นไรไปเนาะมันเป็นอาชีพหนึ่งกูก็ไม่ได้ว่าหรอกกูก็ไม่เคยนะจำไว้กูก็ไม่เคยขายเหล้าขายเบียร์เนาะก็ตอนเปิดร้านอาหารเนี่ยหลวงตาเปิดร้านอาหารเนี่ย ตอนแรกก็ <coughs> ขายนะ บอกว่า มีเหล้ามีเบียร์ขายไหม คนมากินร้านอาหารกูบอกไม่มีไปซื้อให้หน่อยสิกูก็วิ่งไปซื้อให้ จริงไหมเพราะเป็นลูกค้า ซื้อไปซื้อมาเราก็เกิดความละอาย เราเป็นศิษย์มีครูเนาะ จริงไหม อาจารย์ศิลป์อาจารย์ศิลป์คนเรียกกูอาจารย์ตั้งแต่ยังไม่บวชแล้วนะ ถ้ากูยังขืนประพฤติมาขายอยู่อย่างเงี้ยเนาะ มันก็เสียที่เสียครูบาอาจารย์จริงไหมเราก็เลย ไม่ขายพอไม่ขาย ลูกค้าก็ไม่มากินร้านกูเลย อ่ะ ต่อไปกูก็เลยทำกินเอง ก็ต้อง ยกเลิกการขาย อ่ะ มันเจ๊งไปที่ระยองอะนะ อันนี้เรื่องจริงเลยนะน้องตาขายได้4 เดือนกว่าๆยังก็เจ๊งไป ลงทุนเป็นล้านๆนะ พอมาเปิดที่เชียงใหม่ ก็อยู่ข้างตลาดคิดว่ามันจะไปกินที่อื่น มันก็สั่งเบียร์มากินอยู่ร้านเราอยู่ดี เห็นไหม ถ้าเราไม่ขายไม่นั่นมันก็ขายอาหารไม่ได้มันบอกกินข้าวไม่อร่อย เห็นไหม มาก่อนมันก็สั่งเบียร์นี่แหละก่อนสั่งเหล้านี่แหละก่อน เอาอีกแล้ว เห็นไหม เอาไปเอามาเราก็เลยต้องเลิกขายเลิกทำร้านอาหาร เลิกทำร้านอาหาร เพราะฉะนั้น บาปหรือไม่บาปแต่เราถ้ามีใจสำนึกเนาะโอ้เรามันไม่ดีเนาะเป็นศิษย์มีครูเนาะเราอาจจะเป็นสาเหตุอย่างเงี้ย เรากังวลใจเราก็ไม่ทำซะ ก็จบไปเนาะ
ได้ขอโอกาสถามครับจากคุณภูวดลถามว่า ศีลนำไปสู่โภคทรัพย์ นำไปสู่โภคทรัพย์ได้อย่างไรครับ
ศีลเนี่ยเป็นสัจจะใช่ไหมคนมีศีลย่อมอาหารย่อมมีสัจจะจริงไหม ใครก็อยากคบหาใครก็อยากค้าขายด้วยถ้ามึงไปขายจริงไหม มึงไปยืมใครเนี่ยไปยืมตังใครเนี่ยมึงไม่ต้องมีหลักทรัพย์เลยถ้ามึงมีสัจจะมีเครดิตจริงไหม ไม่ต้องมีคนค้ำประกันเลยเฮ้ยเอาตังมาหน่อยสิไอ้ชัย เนี่ยไอ้ชัยไอ้นายกชัยเนี่ย เอาตังมาหน่อยสิเว้ย ให้กูสัก10,000นะ ไม่มีอาจารย์500เห็นไหม ยังดียังได้500บางทีมันก็300นะเป็นนายกแต่ไม่มีตังค์หรอกจริงไหม สำหรับกูเนี่ยนะมึงเชื่อไหม กูพกเงินเนี่ยสดสมัยกูเป็นโยมเนี่ยเต็มกระเป๋าเป็นแสน จริงๆกูชอบอวดไง ไอ้ชัยบอกว่าอาจารย์ ขอทุนไปจัดงานหน่อย10,000เอาไป 20,000 เลย จริง กูเนี่ย เหมือนคนมาทำบ้านกูเนี่ย ช่างกระจกเนี่ย มันมาเหมาทำบ้านกู มันบอกว่าทั้งหมดใน 32,000 กูบอกเอา 40,000 ไปเลย กูจ่าย 40,000 เลยรีบทำ จริงกูเป็นโยม นะ ไม่มี ไม่ได้สนใจไงทีนี้มึงรู้เลย นะ แต่ก็ไม่ดีนะมีเครดิตดีๆเนี่ย มีเครดิต ครั้งหนึ่งกูไปซื้อบุหรี่เมื่อก่อนบุหรี่ซองละ40มั้ง ภรรยาก็เอาเงินให้สมัยเป็นโยม ให้50 บาท กูก็ใส่กางเกงขาสั้นเนี่ยไม่ได้เอากระเป๋าไปด้วยใส่เสื้อกล้ามตัวเดียวเนี่ย เดินไปเขาผ่านวงไฮโล ด้วยเครดิตของกูเนี่ย กูเลยไปยัก ไปยักมาไปซื้อบุหรี่มีเงิน50 บาทเสียไปแสนกว่าบาท 200,000 เครดิตดีไงใครก็อยากให้ยืมเห็นไหมนำไปสู่โภคทรัพย์ไหม เอาใครก็อยากให้ยืม เห็นไหมมึงเนี่ยไปยืมเขาได้ไหมล่ะ แต่สำหรับกูเนี่ยโอ้ยยิ่งเจ๊กนะ คนขายเหล้าขายเบียร์เนี่ยเวลาเห็นไหมงานศพน้องกูเนี่ย กูบอกเฮ้ย งานศพบ้านนอกเนาะ เอาเบียร์ไปให้สัก 2-3 ลังเขาเอามาไว้เลยเป็นคันรถเลย เหลือค่อยเอาขนกลับ ไม่ได้จ่ายตังค์นะเสร็จงานค่อยไปจ่าย เห็นไหมเครดิตนำไปสู่พวกนี้ไหม เพราะความไว้ใจไง จะไม่นำสู่โภคทรัพย์ได้ยังไงจริงไหม เอาละพูดมากก็มากเรื่อง รับพรซะ <laughs> ไม่จบหรอกพูดกับคนนะมันมีแต่ความสงสัยอยู่เรื่อยอะเนาะ เอาตั้งใจรับพร ยะถาวะริวหาปุราปาริปุเรนติสาคารัง เอวะเมวะอิโตดินังเปตนังอุปกปติอิจิตังปฏิตังตุมหังคิปะเม มิชันตุสัพเบปุเรนตุสังกัปปาจันโดปรโสยธามณีโชติระโสยธา อภิวาทนาสีริสะนิจังมุตาปาจายโนจตารโอธรรมาวัฏันติ อายุวันโนสุขัง ภาลังสาธุ